พี่
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้มีพลังเยอะมากครับเพราะว่าเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราได้เวิร์กช็อปกันแล้ว
ค่ะ
เห็น energy น้องๆทุกคนแล้วมันเห็นความสนุกแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้อยากเปิดกล้องแล้ว
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะสิ่งที่ยากคือจะเป็นการเลือกนักแสดงไหมคะเพราะว่าแต่ละคนคิวน่าจะไม่ธรรมดา
ก็แต่ทุกคนก็เทให้สำหรับอะไรนะครับทุก
อ่าฮะ
โค้ชคิดว่าอะไรคะโค้ชมีคิวคิว
คนแบบ
อะไรครับ
เยอะไหมคะ
ครับก็ล็อกล็อกคิวไปแล้วครับ
ใช่เขาเทให้ผมเลยเขาเขาล็อกไว้ให้ผมเรียบร้อย
หนังเรื่องนี้นะครับ
อ่าทำไมถึงเลือกเป็นน้องๆเหล่านี้คะ
แล้ว ใช่ คือจริงๆถ้าเกิดถ้าเกิดอย่างอย่างโค้ชกับยอดอะผมเคยเจอน้องตอนตอนตอนสิบสี่สิบห้าแล้วก็เราก็ไม่ได้เจอกันจนแบบเราผ่านวันแล้วเรารู้สึกว่าเออเราเห็น energy การเล่นของน้องยอดเขาก็ไปเป็นที่เกาหลีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำงานร่วมด้วยอะไรเงี้ยแล้วเพิ่มมันมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่า character มันเหมาะเหมาะทั้งทั้งโฟร์ทแล้วก็ยอดเราก็เลยเราก็เลยเราติดต่อน้องดูว่าเอออยากทำงานกับเราไหมอะไรเงี้ยเรามีโปรเจกต์นี้แล้วน้องก็ตอบรับมาก็โอเคด้วยอะไรเงี้ยส่วนน้องที่เหลือก็จะเป็นน้องน้องน้อง cast ใหม่
กฤษดาพาราไดซ์จะบอกเล่าอะไรอ่ะ
ส่วนน้ำล้างครับมีความเป็นสวนสนุกนิดนึงแล้วก็ ผมผมว่ามันเป็นหนังผีมิตรภาพอะครับแต่ว่าจริงๆผมผมพยายามให้หนังมันมันครบทุกอย่างก็คืออย่างที่ผมบอกไปบนเวทีก็คือว่ามีทั้ง comedy มีทั้งผีมีทั้งมิตรภาพรวมทั้งมีแอคชั่นด้วย
อ่า
ซึ่งเราจะได้อรรถรสครบเลยกับหนังเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครบทุกอย่างนี้มันจะต้องยังไงครับต้องเตรียมพร้อมเวิร์กช็อปกันยังไงฮะนักแสดงน้องๆแต่ละคน
ก็มีมีทั้งเวิร์กช็อปการแสดงด้วยเวิร์กช็อปเรื่องคิวแอคชั่นด้วยอะไรเงี้ยครับ
ย้อนนะลูกกลับมาครั้งนี้ก็หนังผีเลย
ครับ ก็รู้สึกท้าทายเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นหนังผีน่าจะแบบ น่าจะเรื่องแรกเลยมั้งครับ ที่แบบว่าเราได้แบบ ท้าทายขนาดนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกกดดันอยู่บ้างครับเพราะว่ายังไม่เคยได้รับบทบาทอะไรแบบนี้มาก่อน
พี่ใหม่ให้โจทย์ยากไหมลูก
ค่อนข้างยากเลยผมอ่านบทมาแล้วรู้สึกว่า
เออ
น่าจะเป็นแบบอะไรใหม่ๆสำหรับผมมาก
อะไรที่ทำให้ยอร์ชอยากเล่นเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนที่พี่ไมค์ติดต่อ
จริงๆผมติดตามผลงานพี่ไมค์อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า เอ่อพอเราได้อ่านบทแล้วรู้สึกว่าบทมันแบบ มันสนุกมากอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะ ลองถ่ายทอดบทนี้ดู
ชอบหนัง
ชอบครับ แต่กลัวผีนะแต่ว่าผมชอบ
อ่ะ แล้วแล้วบีบบีบพี่ไมค์บีบแบบเป็นเรื่องจริง story มาจากไหนรู้รู้รู้ไหม
ยังไม่รู้เลย
<laughs> มันต้องกลัวแค่ไหนสำหรับหนังพี่ไมค์เนี่ยที่เราเคยสัมผัสมา
ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากขนาดผมดูพี่นาคเนี้ยผมก็ดูแค่
อ่า
ตาเดียว
เราเตรียมตัวยังไงอ่ะ
ก็ ไม่ได้เตรียมตัว
เพราะหลายคนก็จะห่วงเรื่องว่าเอ้ยคิวยอร์ชจะได้ไหมอะไร
จะ
อ๋อถึงคิวไม่ได้ก็ต้องได้อยู่แล้วครับ
อ่
เนี่ย
ไม่
า
ไม่อยู่แล้ว
ไปเวิร์กช็อปกันมาแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะนักแสดงกันเองเรารู้สึกยังไงบ้างจากนักแสดงมาที่เวิร์กช็อปกัน
แรกๆผมก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยเจอใครเลยอะไรอย่างเงี้ยเจอกันวันแรกก็มีความแบบ รู้สึกเขาเรียกว่า ยังไม่คุ้นชินอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่พอแบบได้ลองพูดคุยกันทุกคนก็แบบเป็นกันเองกันเราก็รู้สึกสนิทกันมากขึ้น
มีบอกว่าบนทีบอกว่ามีฉากแบบประจันหน้ากันด้วยใช่ไหม
ใช่
เออเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องทำ โค้ชละโค้ชเป็นไงบ้าง
เป็นไงโฟร์
รู้สึกว่าเรื่องนี้มันจะสนุกครับ เพราะว่า อ่าเหมือนว่าเวิร์กช็อปเนี่ยจะมีซีนแบบว่าต้องต้องเผชิญหน้ากันแล้วแล้วเหมือนว่าตอนแรกยังไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้มั้งเขาก็เลยให้
ใช่
ให้ด่ากัน
ไม่ได้
อ๋อ
เอาให้ด่ากันเหรอ
ให้ด่ากันใช่
ให้ได้กับสองคน
อ๋อ
ตอนแรกๆก็เขินกันว่าเอ้ยเอ้ยจะด่าคำหยาบคำไม่สุภาพเหรออะไรเงี้ยเออ
เพราะในเรื่องก็ต้องไฟกันแบบค่อนข้างแรงอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เลยต้องให้น้องอ่ะเขาด่ากันเองอะไรเป็นเป็นเทคนิคของครูเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ ใช่พอเริ่มเป็นตัวละครแล้วเริ่มแบบว่าเริ่มด่ากันแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เออ มันมีเคมีแบบว่าความแบบว่าความประชันหน้ากันบางอย่างใช่ก็
ตอนนั้นที่เขาว่าที่ไม้บอกว่าต้องต้องต้องด่ากัน ความรู้สึกยังไงที่เราต้องเห็นหน้าแล้วต้องด่าพี่ยอด
โอ้ย คือเห็นหน้าหล่อๆอย่างนี้แล้วก็ด่าไม่ลงแล้ว คือผมก็จะไปด่าเอ้ยก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเออเป็นตัวละครปุ๊บอะไรเงี้ยเริ่มด่า เริ่มแรงแล้วเริ่มแบบว่าจะไปเออตบต่อยก็ต่อยกันแล้วอะไรเงี้ยสนุกดีครับใช่
จะเข้าหา
พี่ยอดนะครับ
ครับผมผมก็เหมือนกันครับเห็นหน้าอย่างนี้ด่าได้แต่ไอ้ไอ้บ้า
ด่า
เออ มันกลายเป็นหวานไปเลย
ด่าแต่ไอ้เต้าอย่างนี้เลย
โอ้
พอใส่ไปใส่มาปุ๊บโอเค
ด่าพี่ไม้โคตรเปลี่ยนค่ะ
เออ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเลย
แต่มันครับมันรับรองสนุกแน่นอนมันมันมาก
มัน
ทำไมต้องติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ในมุมของพี่ไมค์เอง
ผมผมมองว่ามันเป็นมันเป็นความสนุกที่รู้สึกว่าผมพยายามทำอาหารจานหนึ่งที่มันได้รสชาติหลากหลายกับกับการที่คนจะซื้อตั๋วเข้าไปดูอะไรเงี้ยบวกกับเอ่อสิ่งที่ผมคิดว่ามันมันดีที่สุดบวกกับพลังของนักแสดงที่เขาทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆอย่างอย่างโฟร์ทเองโฟร์ทก็เป็นความฝันของโฟร์ทที่แบบอยากเล่นหนังอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากทำมันมันให้ดีอย่างอย่างที่ที่น้องเขาเขาฝันไว้ทั้งยอดทั้งนักแสดงทุกคนคือทุ่มเทแบบกันมากๆอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากทำอาหารจานนี้ให้มันอร่อยที่สุดแล้วคนดู ต้องชอบมันอะในความรู้สึกเราเราเราเชื่อในหนังก่อนว่าคนดูจะชอบมันอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวความสนุกมันจะมาแล้วก็หวังว่าคนดูจะชอบและสนุกตามอย่างที่ผมคิด
ให้ให้โค้ชก่อนก็ได้ค่ะเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
โฟร์ก่อน
ครับก็ฝากนะครับเป็นตัวแทนนักแสดงทุกคนนะครับผมก็ตั้งใจกันมากครับกับชีวิตอ่ะก็ หนังเรื่องนี้
เอาไปหนึ่งสองสาม
ขอโทษโทษทีฝากซีรีส์ขอโทษขอโทษกำลังเรื่องนี้นะครับผมก็ทุ่มเทกันมากๆเลยครับ ก็จะมีอ่าเกี่ยวกับมิตรภาพครับ ก็มีเกี่ยวกับการเป็นหนังผีแล้วก็หนังตลกด้วยครับ เป็นครบรสอย่างที่พี่ไม้บอกครับก็ยังไงก็ฝากกฤษดาพาราไดซ์ในโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับ
ได้
อ่ายอดฝาก
ย้อนย้อน
แฟนๆด้วย
ครับผมก็
ใครอยากเห็นผลงาน
ฝากทุกคนครับติดตามภาพยนตร์เรื่องกฤษดาพาราไดซ์ด้วยนะครับผมเรื่องนี้นะครับนักแสดงทุกคนนะครับรวมถึงพี่ไมค์ด้วยก็ทำเต็มที่อย่างแน่นอนครับ
เดี๋ยวฝากฝากเป็นภาษาเกาหลีดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
อันยอง
อันยอง
เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยไว้ทีหลัง
อ๋อ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่เจอกันค่ะถ่ายภาพก่อนค่ะถ่ายภาพก่อนค่ะ
ได้
ขอโอกาสนะคะตรงนี้นะ
ได้เลย
ขอกล้องนี้นะคะขอบคุณนะหนึ่งสองสามค่ะ ขอกล้องนี้ค่ะ กล้องนี้นะ ขอกล้องนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสาม กล้องนี้ต่อค่ะ